โอเคนะครับ ตัวแพลตฟอร์มนะครับขอนแก่น Trust City ตัวปรับปรุงล่าสุด นะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าแรกก็จะเห็นทั้งหมด 6 ไอคอนนะครับ ไอคอนสำหรับ Gen QR Code บุคคลนะครับ แสดง QR Code ของฉัน แล้วก็ Gen QR Code ของร้านนะครับ 3 ไอคอนแรกก่อน นะครับ รีวิวสถานที่ นะครับ แล้วก็เรื่องของการ ลงทะเบียนนะครับ food coupon ตอนนี้คือไอเดียของกลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ หรือเข้าถึง ไม่ได้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นลักษณะของการ ออกใบ QR code นะครับผ่านเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็มีเมนูเช็คอินร้านค้า นะครับ ทั้งหมด 6 ตัวที่จะเป็นฟีเจอร์ในการนำเสนอของสายวันนี้นะครับ ถัดมาด้านล่างก็จะมีทั้งหมด 3 ไอคอนนะครับ ประเมินอนามัย พบหมอ Everyday Doctor นะครับ แล้วก็ข้อมูลของบุคคลนะครับ ก็จะเป็น หลักๆเข้าไปนะครับ นี้มาดูในส่วนของการสมัครนะครับ รับ QR code บุคคลก่อน เมื่อคลิกเข้าไป ท่านจะต้องมี 2 อย่างก็คือชื่อ ผู้ใช้กับบัญชีนะครับ ต้องระบุในการลงทะเบียน สำหรับท่านที่ลงทะเบียนผ่านมือถือ ที่มีการล็อกอินด้วยบัญชี Facebook หรือ Google หรือ Twitter แล้วนะครับ สามารถคลิก ที่ตัวลิงก์นะครับของท่านได้เลย มันก็จะมีตัวให้ยืนยัน เพื่อที่จะเชื่อมกับบัญชี Facebook บัญชี Twitter นะครับเข้ากับตัวระบบ โดยที่ไม่ต้องกรอกข้อมูลใดๆเพิ่มเติมนะครับ เพียงขั้นตอนเท่านี้ท่านก็สามารถที่จะเข้าไปใช้งานนะครับ ซึ่งจะมี QR code หลังจากที่สมัครผ่านบัญชี Google หรือบัญชี Facebook นะครับ ก็จะมีชื่อ นามสกุลตัวนี้ระบุนะครับ ซึ่งมันดึงออกมาจาก ตัว Facebook นั่นเองนะครับ โอเค เมื่อสมัครผ่านตัวสมาร์ทโฟนที่ดึงเอาบัญชี Facebook แล้ว ก็ได้ QR code ของตัวเองนะครับ เอาไปทำงานต่อได้ เอาไปใช้งานต่อได้ นะครับ ส่วน การ สมัครรับ QR code ของสถานที่นะครับ ผมใช้คำว่าสถานที่เพราะว่ามันมีทั้งกิจการฝั่งร้านค้าสถานประกอบการ ตลาดนัดนะครับ สถานที่ราชการออฟฟิศต่างๆ ก็เลยคิดเป็นเรื่องของสถานที่เป็นหลักนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปปุ๊บ นะครับ ก็จะลิงก์มาอย่างกรอกฟอร์มที่จะให้กรอกเป็นชื่อสถานที่รายละเอียดนะครับ ระบุ นะครับ ประเภทของสถานที่นะครับ พิกัดที่อยู่ กดที่ปุ่มรับค่าพิกัดแล้วก็ส่งข้อมูลขึ้นไป สถานที่แห่งใหม่ก็จะถูก Public ขึ้นไปไว้บน ตัวแผนที่นะครับ ซึ่งตัวแผนที่เนี่ยผมจะเอามาดึงมาใช้กับตัวระบบเช็คอิน นะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวเช็คอินก่อน นะครับ พอสมัครร้านปุ๊บนะครับ ร้านที่สมัครก็จะมาปรากฏในรูปแบบของชั้นแผนที่ แบบนี้นะครับ ถามอนุญาตตำแหน่งก็คลิกอนุญาตไปนะครับ ทีนี้เรามาโฟกัสดูนะครับ จุดที่เราอยู่ณตอนนี้นะครับ กับจุดที่มีข้อมูลพิกัดนะครับ อย่างเช่น ผมอยากจะสมมุติผมอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วผมจะเช็คอินตรงนี้นะครับ โรงแรมบุษราคัมผมก็คลิกที่ไอคอนสีเขียว นะครับ มันก็จะมี dialog ขึ้นมาเป็นเช็คอินที่นี่นะครับ หรือว่าเส้นทาง นำทางมาที่นี่นะครับมี 2 ส่วน หรือคลิกเข้าไปที่รูปไอคอนของโรงแรมนะครับก็จะปรากฏเห็น ชื่อโรงแรมนะครับแล้วก็ QR code ของโรงแรม ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะเอา QR code ตัวนี้ไปแปะที่จุดพักคอยจุดเคาน์เตอร์จุดอะไรต่างๆนะครับได้เลยนะครับทีนี้กรณีที่เราล็อกอินเข้ามาแล้ว มันก็จะมีชื่อของเราปรากฏระบุนะครับเราก็เพียงแค่ใส่ชื่อ ณตอนนี้นะครับให้ระบุเป็นข้อความบันทึกหรือช่องทางติดต่อเบอร์โทรนะครับเพื่อสื่อสารกับแอดมินเวลาเกิดเหตุนะครับอย่างเช่น ผมใส่ชื่อใส่เบอร์โทรนะครับ โอเคกดที่ปุ่มบันทึกนะครับ เพียงขั้นตอนเท่านี้นะครับ คนคนนี้ก็จะถูก บันทึกเข้าไปในระบบนะครับ เมื่อวันที่ 13 เวลาตี 4:21 นาที นะครับ มีการเช็คอินนะครับ บันทึกเรียบร้อยเก็บไว้ละ นะครับ นี่คือขั้นตอนกระบวนการเช็คอินนะครับ ง่ายๆ ไม่ซับซ้อนนะครับ ระบบเก็บเรียบร้อย นะครับ การเช็คอินก็จบนะครับ เพราะฉะนั้นเช็คอินจะต้องมาเข้ามาที่แผนที่แล้วก็เลือกสถานที่ที่มีปรากฏในรูปแบบของแผนที่ก่อน นะครับ แบบนี้ก่อนนะครับ โอเค ทีนี้นะครับเรื่องของรีวิวนะครับ คลิกเข้ามาที่รีวิวปุ๊บนะครับ ก็จะมาเข้าที่แบบฟอร์มรีวิวเนี่ยจะเป็นการรีวิวจาก ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ร้านหรือไม่อยู่ก็ตามนะครับเราออกมาแล้วเราจะรีวิวซ้ำก็ได้นะครับ ต้องระบุชื่อร้านเข้าไปเป็น manual นะครับ ความสะอาดนะครับ มาตรฐานการป้องกันนะครับ การให้บริการมี 3 ดาว 3 ส่วนที่จะต้องให้ดาวนะครับ ความสะอาดมาตรการป้องกัน และการให้บริการนะครับ มีการสวมใส่หน้ากากอนามัยไหมนะครับ มีไม่มีไม่ทุกคนนะครับ ก็แล้วแต่เราเห็นนะครับ มีเจลล้างมือหรือว่าอ่างล้างมือไหมนะครับ มีไม่มีเว้นระยะห่างมีไหมทำบ้างไม่ทำบ้าง สามารถแนบภาพประกอบได้นะครับ หรือว่าอัปเดตค่าพิกัดนะครับ ระบุชื่อเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่ง ที่ต้องให้ระบุเบอร์โทรบ่อยๆ เพราะว่ามันจะเป็นการติดต่อกลับนะครับจากทางเจ้าหน้าที่นะครับ โอเค ชื่อร้านจะเป็นต้องกรอกนะครับ อย่างเช่นผมรีวิว ร้าน อร่อยเหาะ ขอนแก่นนะครับ ระบุชื่อร้านนะครับ ให้คะแนนทุกอย่างนะครับกำหนดค่าพิกัด เรียบร้อยกดที่ปุ่มส่งรีวิวนะครับ ข้อมูลก็จะถูก submit ขึ้นไว้บนระบบนะครับ ร้านค้าร้านนั้นที่ระบุตามชื่อ ก็จะมีรีวิว1รีวิวนะครับ เอาไปทำกระบวนการต่อเนื่องได้ ทีนี้มาดูในส่วนของลงทะเบียนฟู้ดคูปองนะครับ ที่จะได้ใช้กรณีที่เป็นกลุ่มคน มารับบริจาคนะครับไม่มีสมาร์ทโฟนมาแล้วก็คลิกเข้าไปที่ตัวลิงก์ตัวนี้นะครับ ซึ่งลิงก์ตัวนี้นะครับจะระบุนะครับ field ให้ กรอกนะครับซึ่งมันจะระบุตามข้อพิกัดนะครับ ทีนี้เมื่อใช้งานไปสัก ผมตั้งไว้10วินาทีนะครับ ตัวคำเตือนนี้ก็จะปรากฏขึ้นมาว่า หากทำการลงทะเบียนด้วยระบบวิธีการนี้นะครับเราจะต้องยินยอมอะไรต่างๆซึ่งตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้นี่ผมก็ก๊อปมาจากตัวแบบฟอร์มนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่ส่งมาให้นะครับ เมื่อยินยอมปุ๊บเราก็ใส่ชื่อนะครับ ลงไปนะครับสุชาติ พรมมีนะครับอันนี้คือเคสนะครับเพราะฉะนั้นภาพก็คือเราให้เจ้าหน้าที่เอามือถือนะครับเปิดที่หน้านี้นะครับ ไปถาม คนที่มาอยู่ในจุดอยู่ในคิวนะครับที่จะเข้ารับบริจาคนะครับเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไร ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่ต้องกรอกนะครับชื่อผู้ติดต่อที่ติดต่อได้นะครับ ที่อยู่นะครับตัวนี้ต้องระบุ โอเคนะครับกดที่ปุ่มลงทะเบียนบุคคลนะครับรอสักครู่หนึ่งระบบจะ gen QR code มาให้เรียบร้อย ทีนี้ Field Record ก็จะมีปรากฏนะครับเบอร์โทร ผู้ติดต่อได้ที่อยู่นะครับ QR code ของบุคคลนะครับเราก็สามารถที่จะทำการอาจจะเป็นลักษณะของการ capture หน้านี้นะครับ เพื่อที่จะเอา หน้านี้นะครับไปพิมพ์ออกมาเป็นการ์ด นะครับส่งให้เขาตอนที่เขาอยู่ในคิว คร่าวๆขั้นต้นก่อนจะเช้าได้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับระบบลงทะเบียนบุคคล อันนี้คือฟีเจอร์ฟังก์ชันทั้งหมดที่ทำได้นะตอนนี้นะครับสำหรับระบบ ขอนแก่น Stop COVID หรือว่าชื่อใหม่ขอนแก่น Trust City นะครับสมัครผ่าน QR Code บุคคลได้นะครับแสดง QR Code ของฉันได้ สมัคร QR Code ของสถานที่ได้รีวิวสถานที่ได้ ออก QR Code ของบุคคลที่ไม่มีสมาร์ทโฟนได้แล้วก็ทำการเช็คอินร้าน ผ่านพิกัดของแผนที่นี่คือภาพทั้งหมดของเช้าวันนี้ขอบพระคุณ สวัสดีครับ